เคยมีความฝันที่อยากจะมีชีวิตอิสระกันบ้างไหมครับ อิสระทั้งเรื่องเงินและก็เรื่องของเวลา วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดหนึ่งที่อาจจะเป็นเหมือนกุญแจสำคัญ ที่จะพาเราไปสู่ชีวิตในฝันแบบนั้นกันครับ เอาละครับ เริ่มจากคำถามง่ายๆ แต่ผมว่ามันทรงพลังมากเลยนะ เราทุกคนเคยมีความฝันกันใช่ไหมครับ แล้วความฝันนั้นมันคืออะไร ลองถามตัวเราเองดูสิครับว่า ในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตกันอยู่เนี่ย เรามีเวลาเหลือพอที่จะทำตามความฝันนั้นจริง ๆ หรือเปล่า แล้วทุกคนก็ต่างมีภาพของชีวิตในฝันอยู่ในใจกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าไอ้เจ้าชีวิตในฝันเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงกันแน่ เรามาลองดูภาพรวมกันหน่อยดีกว่าครับ ชีวิตในฝันของคนส่วนใหญ่ก็น่าจะหนีไม่พ้นการมีเงินที่มากพอ มีเวลาที่มากพอใช่ไหมครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพอจะได้ไปเที่ยวรอบโลก ซื้อของที่อยากได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องราคา และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการได้ดูแลคนที่เรารักอย่างเต็มที่ นี่แหละครับคือเป้าหมายที่พวกเราส่วนใหญ่วาดเอาไว้ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องมือสักชิ้น ที่สามารถช่วยให้เราไปถึงชีวิตในฝันที่ว่านั้นได้จริงๆล่ะครับ มันจะเป็นไปได้จริงหรอ ลองจินตนาการตามดูนะครับว่าถ้ามันมีเครื่องมือที่ช่วยสร้างอิสรภาพทั้งการเงินและเวลาให้กับเราได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยสักบาท ฟังดูอาจจะดีเกินจริงไปหน่อยใช่ไหมครับ แต่ว่าลองเปิดใจรับฟังข้อมูลนี้ดูสักนิดนะครับ เพราะถ้ามันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ก็น่าจะดีกว่าถ้าเราไม่ปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆเนอะ เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าแนวคิดนี้มันทำงานยังไง คือหัวใจของมันง่ายมากเลยครับ มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่เราทำอยู่แล้วทุกวัน ให้กลายเป็นแหล่งที่มาของรายได้นั่นเอง เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ชื่อว่า Atomy ครับ ซึ่งเป็นโมเดลธุรกิจแบบใหม่เลย ที่เขาเชื่อมเครือข่ายของผู้บริโภคเข้าไว้ด้วยกันทำให้การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่การจ่ายเงินออกไป แต่เป็นการสร้างรายได้ให้กลับคืนมาด้วย จุดเด่นของโมเดลนี้คือมันเรียบง่ายมากเลยครับ หลักการมีแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. ก็คือแค่เปลี่ยนที่ซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันของเรา มาซื้อบนแพลตฟอร์มนี้แทน และ 2 ก็คือการแบ่งปันบอกต่อเรื่องราวของแพลตฟอร์มนี้ให้กับคนอื่น ๆ ที่เราอยากให้เขาได้รับโอกาสดี ๆ เหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ โมเดลนี้ถูกออกแบบมาให้ใครๆก็เข้าถึงได้ครับ ไม่มีการบังคับว่าต้องซื้อของทุกเดือน ไม่มีค่าสมาชิกรายปี ไม่ต้องใช้เงินลงทุนก้อนใหญ่ และที่สำคัญคือ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตประจำวันของเราเลยแม้แต่นิดเดียว พอได้ยินคำว่าโมเดลแบบนี้ หรือคำว่าเครือข่าย หลายคนอาจจะคิดไปถึงแชร์ลูกโซ่ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้สำคัญมากเลยที่เราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยนะครับว่า 2 อย่างนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คือความแตกต่างมันชัดเจนมากครับ แชร์ลูกโซ่เนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมาย มันคือเกมการเงินที่ไม่มีสินค้าจริง ๆ มาเกี่ยวข้องเลย ความสำเร็จเกิดจากการหาคนมาสมัครต่อๆไป แต่การตลาดเครือข่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันคือการสร้างธุรกิจของเราเองครับ ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการแบ่งปันสินค้าและโอกาสดีๆ ให้คนอื่น ซึ่งในระบบแบบนี้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ผ่านระบบที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลในเชิงเศรษฐศาสตร์กันบ้างดีกว่าครับ ว่าอะไรที่ทำให้โมเดลแบบนี้มันเป็นไปได้ ซึ่งมันก็คือความแตกต่างแบบมหาศาล ระหว่างต้นทุนจริงๆ ของสินค้า กับราคาขายปลีกที่เราจ่ายกัน
ในระบบการค้าแบบเดิมๆ เนี่ย โห กว่าสินค้าชิ้นหนึ่งจะเดินทางมาถึงมือเราได้ฮะ มันต้องผ่านคนกลางเยอะแยะไปหมดเลยครับ ตั้งแต่โรงงานผู้ผลิตไปจนถึงตัวแทนจำหน่ายหลัก แล้วก็ไปที่ผู้ค้าส่ง แล้วก็ไปที่ร้านค้าปลีกอีก ซึ่งแต่ละขั้นตอนที่ว่ามาเนี่ยก็มีการบวกต้นทุนบวกกำไรเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ
มันมีคำพังเพยจีนที่บอกว่า ขนแกะย่อมมาจากตัวแกะ ซึ่งมันอธิบายภาพนี้ได้ชัดเจนมากเลยครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คนที่ต้องจ่ายค่าการตลาด ค่าโฆษณา ค่านายหน้า และกำไรของคนกลางทั้งหมดที่ว่ามา ก็คือพวกเรานี่แหละครับ ผู้บริโภคนั่นเอง
เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองดูตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ามีสินค้าชิ้นหนึ่ง มีต้นทุนวัตถุดิบจริงๆ เนี่ย อยู่ที่แค่ 21.6 หยวนเท่านั้นเอง แต่ราคาที่เราต้องจ่ายจริงๆ คือเท่าไหร่ มาดูนะครับ
แต่ราคาขายปลีกเนี่ย กลับพุ่งสูงไปถึง 4,000 หยวน โห เห็นความแตกต่างที่มันน่าตกใจนี่ไหมครับ เงินส่วนต่างที่มันหายไปเกือบทั้งหมดตรงนั้นน่ะ ก็คือเงินที่จ่ายไปกับค่าการตลาด ค่าโฆษณา และกำไรของคนกลางในแต่ละทอดที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปนั่นแหละครับ
แต่โมเดลของ Atomy เนี่ย เขาตัดขั้นตอนที่มันซับซ้อนและมีค่าใช้จ่ายสูงเหล่านั้นออกไปทั้งหมดเลยครับ สินค้าจะถูกส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิต ผ่านแพลตฟอร์ม มาถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเลย ทำให้เราได้ใช้สินค้าคุณภาพดีในราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้น และเงินส่วนต่างที่เคยเป็นของคนกลาง ก็จะถูกนำกลับมาจัดสรรเป็นรายได้ให้กับเครือข่ายผู้บริโภคอย่างเราๆ แทนครับ
พอเราเข้าใจกลไกแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามุมมองที่เรามีต่อการเป็นผู้บริโภคของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ใช่แล้วครับ ในโมเดลนี้คนที่ทรงพลังที่สุดก็คือผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยแหละครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารวมตัวกัน แล้วก็สร้างเครือข่ายการจับจ่ายขึ้นมา เราก็สามารถเปลี่ยนรายจ่ายให้กลายเป็นรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เราเรียกกันว่า PassiveIncome แล้วก็สร้างความสำเร็จไปพร้อมๆ กันได้ สุดท้ายนี้ อยากให้ลองถามตัวเองดูอีกครั้งนะครับว่า มันจะดีแค่ไหน ถ้ารายจ่ายประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นค่าสบู่ ยาสีฟัน หรือของใช้อื่นๆ ที่เราต้องจ่ายอยู่แล้ว มันสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องมือที่สร้างอิสรภาพทางการเงินและเวลา ให้เราได้ใช้ชีวิตในฝัน แบบที่เราต้องการได้จริงๆ ล่ะครับ